ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเกมเล่นเลยครับ คือแบบผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นเกมอะไรนะ แต่ครั้นี้คือเมื่อวันก่อนนะครับผมทาง Epic Game นะครับ เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับผมที่เขาจะแจกเกมฟรีเป็นประจำนะคุณผู้ชมนะครับ ล่าสุดนะครับผมเขาได้แจกเกมมาให้เกมเลยนะครับผมที่มีชื่อว่า Star Wars Battlefront นะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมใน Epic Game นะครับให้ดาวน์โหลดฟรีนะคุณผู้ชมนะครับผมไม่ได้ดาวน์โหลดฟรีตลอดนะครับคือแบบเป็นช่วงที่เขาแจกเกมเฉยๆนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมสามารถไปดาวน์โหลดได้ในแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Epic Game ได้อย่างฟรีๆเลยนะคุณผู้ชมนะครับโอเคนะครับผมไหนๆก็ไม่มีเกมเล่นละเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเปิดใจดูกับเกม Star Wars Battlefront นะครับ
สาวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมและตอนนี้คุณผู้ชมเราอยู่ผมฟุกฟิกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Star Wars Battlefront นะครับลองดูว่าเกมนี้จะมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะครับ Star Wars นี่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะคุณผู้ชมนะครับเฮ้ยโอ้โหมีสายอาวุธให้เลือกกันด้วยนะครับผมนะมี Assault นะครับมี Heavy นะครับมี Officer นะครับแล้วก็ Special นะครับ เฮ้ยโอ้โหแต่ละสายก็จะมีอาวุธที่แตกต่างกันไปนะครับมีตัวละครที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยทีเดียวนะครับอันนี้แล้วกันนะครับผมนะ Heavy นะครับ Heavy Heavy นะฮะเออน่าจะเฟี้ยวน่าดูนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ เย็ดเคมียานอวกงอวกาศนะครับ ก็อย่างว่าแหล้วนะ Star Wars เวน <laughs> โอ้โหมาแล้ว นี่เรากำลังเข้าสู่เกมอย่างนั้นละ เกมนี้นะครับก็บอกตามตรงเลยว่าไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลยนะคุณผู้ชมนะครับ มีอะไรเหรอนี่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 คนคน ยิงยับยิงยับบอกเลยยิงยับบอกเลยเข้าหัวเพื่อนเต็มๆนะฮะเมื่อกี้ <laughs> นี่โอ้โหไม่ก็อยากจะเล่นหรอกปืนร้อยนัดเนี่ย เล่นแล้วมันเก่งอย่างเงี้ยนะดูสิดูดินะอือหืออือหือเป็นยังไงนะครับอือหือซัดไปหนึ่งตัวแล้วเป็นไงอ่ะ เฮ้ยเจ้าโอ้โห โอ้ย นะครับช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะป่วยนิดนึงนะคุณผู้ชมนี่ครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนู่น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 มีคนมามีคนมามีคนมา เกมนี้ มันเป็นเกมเดินหน้ายิงประมาณนั้นนะครับ นี่โอ้โหเป็นไงอ่ะเดินหน้าปะล่ะ เอาควักร้อยนัดขึ้นมานะมันคือ ability นะครับก็คือเหมือนกับว่าทั้งแมปเนี่ยมันจะมีคนทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบห้าคนได้ใช่ไหมแล้วเราต้องทำการจัดการนี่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 มันคือคนหรือบอทปะ เฮ้ย มันคือคนหรือบอทโอ้โหเต็มเลยตรงนี้นะฮะยัดระเบิดเข้าไปหนึ่งลูกครับตึ้ม กี่คิวแล้วนั่น โดนกี่คิวไม่รู้นะเมื่อกี้เยอะเยอะอยู่อ่ะเอ้ยโอ้โหมีปงมีป้อมอะไรเนี่ย นี่นี่อือหืออ๋อมันมี barrier ด้วยนี่ครับ นี่ตรงการกดตัว F แล้วก็จะมี barrier นะครับ นี่คือ ability อีกอันนึงนะฮะจะเป็นการหยิบปืน Gatling ของเรา เฮ้ยเฮ้ย ใช่ป่าวะ อ๋อนี่ไงนี่ไงใช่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 ที่ที่ที่เนี่ยมันจะรัวมันจะรัวขึ้นนะ ดูดิดูดิเออเฟี้ยวเฟี้ยวอยู่นะครับเฟี้ยวอยู่นะ สำหรับเกมนี้นะครับนี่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 คู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต็มเลยอะ นี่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  ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนจัดหน่อยดิจัดหน่อยดิเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดนข้างหลังยิงโดนข้างหลังยิงรัวเลยรัวเลยจัดระเบิดไปหนึ่งลูกครับ ไม่โดนด้วย <laughs> โอ้ย ทำไมมันเยอะจังวะนี่คือเราอยู่ในดงของมันหรือเปล่า อืม นะฮะโอ้โหเยอะเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะครับเอ้าแล้วกูขึ้นยังไงเนี่ย <laughs> ฮัลโหล โอเคขึ้นได้ละ โอเคนะครับเอ้ยนี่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 คู่ต่อสู้คู่ต่อสู้อีกแล้ว โอ้ศัตรูเต็มไปหมดเลย นะฮะอันนี้เพื่อนเรานี่หว่า นี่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 สี่สิบ kill ครับตอนนี้ครับเหลือประมาณสี่สิบตัวนะคุณผู้ชมนะ นี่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 โอ้ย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 มาอีกแล้วมาอีกแล้วระเบิดไปอืม เดี๋ยวรู้เดี๋ยวมึงรู้จัก เดี๋ยวรู้จักบอกเลยอืมอืม อืมล่อร้อยนัดเปิดเลยฮะ นี่ครับนี่ครับเอ้ยมันใช้บาเรียอีกแล้วโอเคฆ่าไปได้อีกหนึ่งตัวนะครับ โอเคโอเคออกมาฝั่งนี้นะครับ นี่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 โอ้โห headshot ไปดิ headshot ไปดิโอ้โห เอาเรื่องอยู่นะนะครับสำหรับคนที่เป็นสาวกเกม Star Wars นะครับก็ ลองไปโหลดกันมาเล่นได้นะครับผมนะใน Epic Game นะครับ ฟรีนะคุณผู้ชมนะนี่อัดระเบิดไปหนึ่งลูกครับอัดระเบิดไปหนึ่งลูก ดูนี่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 อือหือโดนยิงครับโดนยิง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 รัวเลย จะตายจะตาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้ก็มีคนนะ ทำไมคนมันเยอะจังวะเปิดบาเรียซะหน่อย เผื่อจะได้ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเปลี่ยนกระสุนอยู่เปลี่ยนกระสุนอยู่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อืมเฮ้ยมันมีการกันด้านหน้าด้วยเหรอ โอเค ใช้ของใหญ่แม่งเลย เอ้ยจะเอา <laughs> พอกูใช้ของใหญ่แล้วหายหมดเลยอะ นี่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  นี่นี่นี่อืมเอาเรื่องอยู่นะ ปืนกระบอกนี้นะครับ นี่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  เอ้ยใช้ได้อยู่นะสำหรับปืนอันนี้นะครับเอาระเบิดไปกินหนึ่งลูก จัดไปวัยรุ่น นี่ทำเป็นการ มีมาหมกเม็ดนะฮะหลบอยู่ ระดับนี้คิดว่าจะรอดงั้นเลย โอ้โหตรงนี้เยอะมากครับตรงนี้ศัตรูเยอะมากครับทั้งด้านบนทั้งด้านล่างเลยนะคุณผู้ชมนะฮะ ขออนุญาต reload นิดนึงนะฮะ ไปต่อครับ นี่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 โอ้โหฝั่งนู้นฝั่งฝั่งนู้นก็มีนะครับ ข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีนะครับ เยอะมากนะฮะ ขอเปลี่ยนเป็นอาวุธที่ heavy heavy ดูซิว่าจะช่วยอะไรได้ไหมโอ้โหยิงติด <laughs> ติดกำแพงนะเมื่อกี้ ติดกำแพงเยอะเลยนะครับเฮ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิงรัวๆเลยเพื่อนเราจะตายไหมเนี่ย กูจะตายไหมเนี่ยพลังเหลืออีกแค่นิดเดียวนะครับตอนนี้พลังของผมเหลืออยู่ประมาณยี่สิบหก ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า นี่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  ก็ยังได้อยู่นะ เฮ้ย โอ้โห โดนสอยอะโดนสอยจากทั่วทุกทิศทางเลยตอนนี้ นะครับ เอาระเบิดไปกินหนึ่งลูก คนเยอะมากนะ คือมันใกล้จบแล้วด้วยไง อู้เออ เออ เอออย่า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 พึ่งอย่าพึ่งซัดมารัวเดี๋ย <laughs> มี <laughs> อย่าพึ่งยิง ไม่ทัน ไม่ทัน โอ้ ก็คือเราตายหนึ่งตานี่มันก็สามารถเลือกตัวละครใหม่ๆที่เป็นสายอื่นได้เลยนะครับ ไม่มีใครมาตั้งอะไรตรงนี้นะ มันต้องเป็นเครื่องจักรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะแน่ๆนะฮะ เออ แล้วคราวนี้คราวนี้เราก็เปลี่ยนตัวเล่นนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนี้ได้ใครเนี่ย ใครเนี่ย เอ้ยล้มล้มเจออย่างนี้อัดไปหนึ่งลูกครับ อือหือเป็นไงอะปิวเลยเห็นนะ <laughs> ใช้ได้เลยนะคุณผู้ชมนี่ครับ นี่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 ด้านบนด้านบนมีคนด้านบนมีคน เอ้ย มันคือปืนอะไรอ่ะ อืมโอ้ลูกซองเหรอเอ้ยอ๋อตัวนี้มีมีมีหลายปืนเหรอ อืม กูเป็นปืนกลปกติอะดีละ <laughs> ชัวร์กว่านะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้คือจบแล้วหรือเปล่า โอ้โห
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปถัดไปนะครับผมผมอยากจะทำคลิป คิว แอนด์ เอ นะครับถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับผมมีคำถามสงสัยในตัวผม หรือการทำช่องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมลองคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับผมนะก็สำหรับคลิป คิว แอนด์ เอ ในครั้งหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามที่คุณผู้ชมสงสัยกันนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับจะครบ หนึ่งพัน Subscribe แล้วนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลากันไปก่อนก็สวัสดีสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังท่านด้วยนี่ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิป คิว แอนด์ เอ ที่จะถึงในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมนะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมก็สวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังท่านด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม